ด้านของภาวะเศรษฐกิจเนี่ยนะคะ2 เดือนแรกปีนี้จีนนั้นเบียดญี่ปุ่นนะคะขึ้นแท่นมาเป็น ผู้ลงทุนอันดับหนึ่งในไทยด้วยมูลค่า 1,987 ล้านบาท สูงกว่าญี่ปุ่นนะคะซึ่งอยู่ที่ 8,545 ล้านบาท นายทศพล ทังสุบุตรอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าในฐานะเลขานุการคณะกรรมการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวรายงานว่า 2 เดือนแรกปีนี้มีการอนุญาตให้คนต่างชาติเข้ามาลงทุนประกอบธุรกิจในไทย ภายใต้พระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวจำนวน 113 ราย เป็นการลงทุนผ่านช่องทางขอรับใบอนุญาตประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว 37 ราย และขอหนังสือรับรองการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว 76 ราย เม็ดเงินลงทุนรวม 26,756 ล้านบาท จ้างงานคนไทย 1,651 คน ชาวต่างชาติที่เข้ามาลงทุน 5 อันดับแรกคือญี่ปุ่น 25 ราย เงินลงทุน 8,545 ล้านบาท สิงคโปร์ 19 ราย เงินลงทุน 3,090 ล้านบาท สหรัฐ 13 ราย เงินลงทุน 1,314 ล้านบาท ขณะที่จีนแม้ลงทุน 10 ราย แต่มีเงินลงทุนมากถึง 1,987 ล้านบาท ส่วนสมาพันธรัฐสวิส 6 ราย เงินลงทุน 966 ล้านบาท เมื่อเปรียบเทียบช่วงเวลาเดียวกันปี 2565 พบว่าการอนุญาตให้คนต่างชาติเข้ามาลงทุนประกอบธุรกิจในประเทศไทยเพิ่มขึ้น 51 ราย คิดเป็น 82% สำหรับธุรกิจที่ได้รับอนุญาตส่วนใหญ่เป็นธุรกิจที่สอดคล้องกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ เช่นบริการออกแบบติดตั้งปรับปรุงเชื่อมระบบ การบริหารจัดการโครงการรถไฟฟ้า บริการขุดเจาะหลุมปิโตรเลียม ภายในบริเวณพื้นที่แปลงสำรวจที่ได้รับสัมปทานในอ่าวไทย การลงทุนจากทุกชาติจะมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีเป็นองค์ความรู้เฉพาะด้านโดยตรง จากประเทศผู้เข้ามาลงทุนให้แก่คนไทย เช่นองค์ความรู้เกี่ยวกับการออกแบบการสร้างแบบจำลอง3มิติ การทำงานของดัมเปอร์เฉพาะทางบนคอมพิวเตอร์ องค์ความรู้เกี่ยวกับการออกแบบระบบไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ในโครงการรถไฟฟ้า ส่วนการลงทุนในพื้นที่ EEC ของนักลงทุนต่างชาติ 2 เดือนแรกปีนี้มี 21 ราย คิดเป็น 19% ของจำนวนนักลงทุนทั้งหมด โดยมีมูลค่าการลงทุนในพื้นที่ EEC 2,078 ล้านบาท ธุรกิจที่ลงทุนเช่นบริการทางวิศวกรรม ด้านการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับธุรกิจวิศวกรรมยานยนต์ บริการรับจ้างผลิตชิ้นส่วนโลหะ และชิ้นส่วนพลาสติกค่ะ